เรื่องนี้ค่ะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
คุณมายอ่ะก็ไปเที่ยวกับครอบครัว
อืม
แล้วก็มีแฟนไปด้วยหนึ่งคน แล้วก็จองที่พักค่ะประมาณสองคืน พอนอนไปถึงสองคืนเสร็จปุ๊บคุณมายกับแฟนคุยกันว่าเฮ้ยเธอเรายังสวีทกันไม่พอเลยอ่ะ
อืม
งั้นขอจองรีสอร์ทเพิ่มอีกที่หนึ่งแล้วกัน
ครับ
คุณมายก็เลยจองผ่านแอปแอปที่แบบตัวเองคุ้นเคยพอหาไปเสร็จได้กดปุ๊บแล้วก็มีอีเมลค่ะทักเข้ามาว่าจองสำเร็จคุณมายเนี่ยไปชำระเงินผ่านหน้าเคาน์เตอร์
อืม
อ่าคุณมายก็ปัก location ไปเลยค่ะขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนพ้นเส้นหลักก็ไปถึงเส้นรองคุณมายกับแฟนก็จอดอยู่แล้วบอกว่าจะเข้าดีหรือเปล่า เพราะว่าเส้นทางอ่ะสองข้างทางมันเต็มไปด้วยป่าแล้วแบบมันไม่คุ้นชินทั้งภูเขาทั้งอะไรอีก
อืม
แถมทางยังเป็นทางลูกรัง
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยไหนๆมาละงั้นเราเข้ากันดีกว่าก็เลยขับเข้าไป พอดีว่าจับเวลาถึงไปที่รีสอร์ทค่ะ
ครับ
ยี่สิบนาที
อา
ก็พอไปถึงที่รีสอร์ทเสร็จปุ๊บไปหาน้องที่เคาน์เตอร์น้องบอกว่าเออคุณไม้เช็คดูแล้วอ่ะของคุณไม้โดนยกเลิกนะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวซวยเลย
เวน อืม
ทีนี้ก็คุยกับแฟนอยู่ตรงนั้นว่าทำไมถึงยกเลิกอะคะอ๋อพอดีว่าโรงแรมเนี่ยตัดผ่านบัตรเครดิตไม่ได้
อื
คุณไม้ก็เลยงงว่าตัวเองจ่ายหน้าเคาน์เตอร์นะแต่ก็ไม่อยากเถียงอะไรค่ะ
ม
พอยืนบอกเฮ้ยเธอจะพักที่ไหนดีเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้ว
อืม
น้องพนักงานค่ะเสียงสวรรค์ขึ้นมาเลยบอกว่าเออคุณลูกค้าพอดีว่ามีว่างเหลืออีกหนึ่งห้องค่ะ
อื้อฮือเข้า
โอ้โหนี่นี่เข้าแก๊ปเลย
เออ
อันนี้เข้า The Ghost เลยเข้า
ใช่ๆ
The Ghost เลย
นี่เป็น keyword หนึ่งเลยนะ keyword แรกเจอแล้ว
อ่าอันนี้พี่แจ็คครับต้องมาละ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ครับ
แต่คุณไม้ไม่ได้เอะใจเพราะว่าคิดว่าตัวเองต้องได้ที่พักก่อน
อืม
ค่ะ
น้องพนักงานบอกว่าแต่ราคาแพงกว่านิดนึง
อืม
เราแถมสระว่ายน้ำให้ด้วย
โอ๊ย พูลวิลลา
คุณไม้ตาวาวแล้วบอกว่าโอเคค่ะงั้นจอง พอคุณไม้ได้อ่ะกุญแจเสร็จนะคะก็ลากกระเป๋าไปเปิดประตูแอนต้องบอกว่าในห้องเนี่ยขวามือเป็นห้องน้ำซ้ายมือเป็นเตียงนอน
อืม
แล้วข้างนอกค่ะเป็นสระน้ำมันมีกระจกกั้นอย่างเดียวแบบวิวดีมากห้องดีมากบอกเลยคุณไม้ก็สั่งอาหงอาหารมาค่ะกินกับแฟนกะสวีทกันกระโดดน้ำตุ้มต้ามแต่
ครับ
คุณไม้เล่นน้ำอยู่รู้สึกว่าข้างนอกเนี่ยมันมืดไม่ได้ติดกับที่ไหนเลย
อืม
ความรู้สึกเวลามีคนมองเราอะเราจะรู้สึกได้
ครับ
คุณไม้มองไปที่ป่าค่ะเห็นมีเงาเหมือนคนคุณไม้ก็ร้องเฮ้ยขึ้นมา แฟนก็บอกเฮ้ยเธอมีอะไร ด้วยความที่คุณไม้เนี่ยไม่อยากที่จะทักก็เลยแบบอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็เลยขึ้นจากน้ำแล้วก็พากันไปอาบน้ำ แฟนคุณไม้เนี่ยไปอาบน้ำก่อนคุณไม้ก็นอนดูทีวีไป พออาบน้ำสักพักนึงค่ะแฟนก็ออกมาเปิดประตูแบบหน้าตาเหลอหลาเลยบอกว่า เธอเมื่อกี้เธอเรียกฉันทำไมอ่ะ คุณไม้ก็บอกฉันไม่ได้เรียก
อืม
สองคนมองหน้ากันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็ให้เวลาผ่านไปจนถึงประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
อืม
ด้วยความบรรยากาศมันเป็นใจแล้วก็อยากจะหาอะไรมาดื่มมาดิ้งกันอะแต่ไม่ได้ซื้อเข้ามาก็เลยกดดูว่าเอ๊ะร้านของชำหรือร้านสะดวกซื้อตรงไหนที่มันใกล้สุดปรากฏว่าต้องออกไปถนนหลักยี่สิบนาทีก็เลยออกไป
อืม อืม
พอออกไปขากลับค่ะเส้นทางสองข้างทางเนี่ยมันก็มืดกว่าเดิมพอขับไปเรื่อยๆเนี่ยคุณไมค์ก็มองข้างทางเพลินๆอยู่ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงผมยาวๆค่ะพี่ยืนอยู่ริมถนนเลย
อืม อืม
คุณไมค์ก็ตกใจร้องเฮ้ยอีกรอบนึงแฟนก็ถามอีกเป็นอะไรแต่กลัวว่าอันนั้นน่ะจะตามมาเพราะไม่รู้คนหรือผี
อืม
อ่าคุณไมค์ก็ทำดีค่ะไม่บอกเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรจนขับไปถึงที่รีสอร์ทก็ไปดื่มไปดิ้งกันตามภาษาแฟนนะคะคุณไมค์นอนก่อน
ครับ
แฟนเนี่ยนอนที่หลังพอเช้ามาค่ะก็พากันไปกินข้าวที่รีสอร์ทที่เขาจัดเตรียมไว้ให้
ค่ะ อืม
กินเสร็จแฟนค่ะก็บอกว่าเธอเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสักก่อนก่อนจะตีสามก่อนฉันจะนอนอ่ะฉันได้กลิ่นธูปมันตีเข้ามาจมูกฉันเลย
อืม
แต่แฟนเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเขาก็เลยแบบคิดว่าหรือว่าข้างห้องเนี่ยเขามาจุดธูป
ค่ะ
อืม
หรือเขามาปิ้งย่างอะไรกันหรือเปล่า
อืม
คุณไมค์ก็เลยสวนเลยบอกว่าใครจะมาปิ้งย่างตอนตีสาม
อืม
คุณไมค์ก็เลยคิดในใจว่าเกิดอะไรขึ้นวะหรือว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะเป็นจริง
อืม
พอทั้งสองคุยเอ่อทั้งสองคนนะคะคุยกันเสร็จก็พากันกลับเข้าห้องแล้วกะว่าจะเก็บของออกมาทั้งหมดเลย
อืม
แฟนคุณไมค์ก็ยืนเป่าผมอยู่เพิ่งอาบน้ำเสร็จคุณไมค์เก็บข้าวเก็บของนะคะแล้วก็ลากกระเป๋าเนี่ยไปข้างหน้าห้องไปยืนรอก่อนสักพักหนึ่งคุณไมค์ได้ยินเสียงเรียกค่ะจากแฟน
ค่ะ
อืม
ไมค์ไมค์คุณไมค์ก็เลยโผล่หัวเข้าไปแล้วบอกว่ามีอะไรแฟนก็ทำหน้าตกใจฉันไม่ได้เรียกเป็นอีกแล้วเหรอ
อืม อืม
อืม
เออทั้งสองคนก็เลยคิดว่าเอาแล้วต้องออกจากตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยลากกระเป๋าขึ้นรถกันไปพอตอนอยู่ในรถค่ะคุณไมค์ก็เลยตัดสินใจว่าจะโพสต์ว่าตัวเองเนี่ยมาพักที่นี่
อืม
ผ่านใน ไอ จี พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งมีบล็อกเกอร์ที่เป็นเพื่อนแบบนักรีวิวโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาทักมาบอกว่าโอ๊ยพักที่นี่เหรอทีนี้คุณไมค์ก็เลยถามเลยว่ามันมีอะไร
อืม
เขาบอกว่าที่เนี่ยผีดุมาก
อื
อา
ม
โรงแรมเนี่ยเขาจะจ้างนักรีวิวอะมาทำรีวิวที่เนี่ยเยอะมาก
อา
ค่ะ
แล้วทุกคนจะเจอเหมือนกันหนึ่งอาจจะเจอคนเดินในห้องเหมือนใช้ชีวิตปกติ
อืม
ของย้ายเองบ้าง
ครับ
อืม
บางวันหนักถึงขั้นมีเสียงกระโดดน้ำ
อืม
พอเปิดประตูออกไปก็ไม่เจอใคร
อื้อฮือ
ทีนี้คุณไมค์ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเจอเนี่ยมันไม่ใช่คิดไปเองแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้โรงแรมนั้นก็ยังเปิดบริการอยู่
อืม
ใครคือผู้โชคดีก็อย่าลืมมาเล่าใน The Ghost กันนะคะ
อุ๊ย
<chuckles> มี location ไหมอ่ะ
อ่า
มีโล
เฮ้ยแต่แต่ไอโรงแรมลักษณะแบบเนี้ยจริงแล้วมันมีเยอะนะต้องบอกก่อน
พูลวิลล่ามันมันเกิดจริงๆอย่าอย่าคิดว่าเป็นภาพใหญ่นะบางทีมันอาจจะมีแค่ห้าหกหลังอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแนวพูลวิลล่าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อืมหรือไม่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ร้อยคนมันก็ไม่ได้เจอทั้งร้อยคนไงเรื่องพวกเนี้ยแต่มันจะมีให้เอ๊ะอย่างหนึ่งคือ
ถูก
ค่ะ
เวลาเราไปจองโรงแรม
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าเต็ม
อืม
อ่า
แล้วเรากำลังจะออกหรือเราจะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยู่ๆเขาเหมือนกับมีอะไรมาดลบันดาลใจให้เขาคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย
ค่ะ มีห้องว่าง
พอดีมันมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งพอดีค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
หนีออกมาให้ไกล
อย่าดึงดัน
เออ
อย่าอย่า
ใช่ไหม
เป็น
อย่า
อืม
keyword หนึ่งแต่ว่าผมอะพยายามคิดในมุมความเป็นจริงนะพี่แจ็คถ้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วเราโหยหาที่จะเอาห้องอะ
อืม อืม
พอคนเขาบอกว่ามันมีแสงสว่างอะเราจะลืมเรื่องนี้ไป
อืม
อืม
เนี่ยอุ้ยเต็มเลยอะพี่แต่แบบตัดใจละไปโรงแรมอื่นที่ไหนดีวะพี่ผมมีอีกห้องนึง
อืม
มันมันจะลืมคิดหรือเปล่า
เออ
ใช่
ว่าว้าบ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องฉุกคิดนิดนึง
อืม
ฉุกคิด
ถูกเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องดูดีๆแต่ทั้งหมดเลยมันอยู่ที่ดวง
อืม เออ
มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคน
ไม่ใช่ทุกคนจะเจอ
ว่าใครจะเจอหรือว่าไม่เจอ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
ร
กดตรงนี้นะ
วยเพีย
กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X